สวัสดีครับเพื่อนๆสายดันทุกท่าน เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องจ่าแมน แทรคเตอร์โดยผมจ่าแมนครับ วันนี้จะพามาชม พระเอกในตำนานครับฟอร์ด รุ่น หกพันหก ครับ เสื้อลาย ซึ่งรถคันนี้ก็เป็น รถของทีมงานจ่าแมนเองนะครับ ไว้ดันดินแล้วก็ปรับหน้าดินนะครับ วันนี้มาลองของใหม่ครับ ปรับเกรดพื้นที่นะครับ เพื่อเราลงหินคุก มาลองของใหม่ครับ เอียงสี่ห้าองศาครับ นี่จ่าแมนคิดเองครับไม่ได้วัด ทำขึ้นมาใหม่ครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ดันผ่านหน้าออกมานะครับฝั่งนู้นก็เหมือนเดิม ฝั่งนี้ดันผ่านหน้าออกมาครับ เพื่อให้ผานเอียงนะครับเวลาเรา ดันดินไปด้านหน้าดินจะไม่ตกลงขอบถนนนะครับ วันนี้เรามาลองกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า เอาโซเฟอร์ขึ้นครับโซเฟอร์ พูดเด็กสร้างครับพูดเด็กสร้าง ไปแล้วครับ รู้สึกว่าถนนจะแข็งมากเป็นถนนลูกรังเก่าครับ เราลองเห็นปุ๊บ เรามาดูดินครับดินจะตกลง ข้างทางหรือเปล่า ตอนแรกต้องดันให้ดิน หรือหญ้าตกออกข้างๆก่อนนะครับ แล้วเวลาเราลงหินก็สลับข้าง ดันหินเข้ากลางนะครับ รู้สึกว่าจะได้ผลครับ เห็นไหมครับ ดินจะตกลงข้างทางฝั่งหนึ่งนะครับแต่ฝั่งหนึ่งจะไม่มีดินนะครับ เพราะผานเราเอียงนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็ ไปใช้ดูครับผมก็ดูมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วก็นำลองทำถูกผิดเหมือนกันนะครับ ได้ผลครับได้ผล อยู่แล้วครับอยู่แล้ว วดวดวด ดูควันครับดูควัน นี่คือเสน่ห์ของรถฟอร์ดนะครับ ควันต้องดำเสียงต้องดัง ถ้าควันไม่ดำเสียงไม่ดังไม่ใช่ฟอร์ดนะครับ แต่ดันดินเนี่ยผมใช้มาหลายยี่ห้อครับยี่ห้อนี้ยกให้ที่หนึ่งฟอร์ด เป็นเพลาเดียวนะครับคันนี้เพลาเดียวไม่ใช่สองเพลา ถ้าสองเพลาเราจะสังเกตง่ายๆนะครับด้านหน้า ล้อนำด้านหน้านะครับล้อหน้าจะเป็น ล้อใหญ่ แล้วก็มีลายลายดอกยางนะครับ ลายดอกยางให้จิกพื้น แต่เพลาเดียว ส่วนมากก็จะใช้ ล้อ ล้อหน้าเป็นแบบร่องสองร่อง หรือบางที่ก็ใช้ยางรถยนต์แทนนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวของผมผมว่าฟอร์ดใช้ดีครับ สำหรับดันดิน อึด อึดแล้วก็ทนดีนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ ก็จะถ่ายด้านหน้าเดี๋ยวให้น้องเขากลับรถมาก่อนนะครับ ดูว่าดินดินดินมันจะอุ้มแล้วก็ ดินจะสไลด์ลงข้างข้างด้านไหน เพราะเราทำผานเอียงมานะครับ เดี๋ยวให้น้องเขา ทำไปก่อนครับ วันลงอินคุกเราจะมา ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ ฝากติดตามช่องจ่าแมน แทรคเตอร์ด้วยนะครับ ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ